ก็ยังเป็นมิจฉาชีพที่หลอกลวงประชาชน
ใช่ แล้วคือมัน มันเป็นเคสที่เอาจริงๆน่ารังเกียจมากนะ หลอกได้แม้กระทั่งเด็ก
อืม
แล้วคือคุณไม่ได้ทำครั้งเดียวอะ คุณทำหลายครั้งมาก
ใช่ อืม ก็ต้องก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าทางพรรคประชาชนเนี่ยเขามีวิธีการที่ดีกว่านี้ไหม เพราะว่าเขาบอกว่าทางพรรคเขาเนี่ยมีขั้นตอนการรับสมัครตรวจสอบคุณสมบัติ ไม่ว่าจะเป็นตำบล อำเภอ จังหวัด ส่วนกลาง คือเขาผ่านมาหลายขั้นตอนมากในการที่จะมีผู้สมัครออกมาสักคนหนึ่งอ่ะ
อือฮึ อือฮึ คราวนี้ก็ต้องรอว่าเขาจะตรวจสอบกันวิธีไหน
เออ
จะคัดกรองกันอย่างไรดีกว่า
ใช่ครับ
เอาแบบนี้ดีกว่า
อ่า
จะคัดกรองกันยังไงนะคะ เพราะว่าที่ที่ผ่านๆมาก็ไม่รู้ว่าคัดที่ท่าไหนนะ ออกมาแต่ละอย่างคือแบบมีแต่ปัญหา
อืม
มีแต่คดีความ มีแต่เคสวิวาทะกับประชาชนหมดเลย
ใช่ ไอ้นนทบุรีที่ไม่ไปเลือกตั้งก็
อืม
คัดมาอีก คัดมาดีแล้ว
ใช่ อันนั้นก็คัดมาแล้ว
ไม่ไปใช้สิทธิ์เลย
แล้วเมื่อวานเราก็เพิ่งพูดกันไปในกรณีนนทบุรีที่ว่าโดดการเลือกตั้ง
ใช่ไหม อืม
แต่ว่าตรงนี้มันก็จะหมดในส่วนของหมดสิทธิ์
อืม แต่ผมเห็นมีข่าวทางทางวันเนี้ยที่เพิ่งเปิดออกมาว่าทางพรรคประชาชนเนี่ยทำรูปแบบการหาเสียงโดยจำลองเอกสารการเลือกตั้งออกมา
ค่ะ
ไปหาเสียงกับประชาชน
อืม
ซึ่งมันผิดกฎหมายการเลือกตั้งนะ
อืม
ผิดระเบียบกกตชัดเจนด้วย
สงสัยนะ อันเริ่มสงสัยพรรคประชาชนละ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสส แล้วก็สงสัยในส่วนของทนายความของพรรคด้วยนะ
อืม เขาเก่งนะ แพ้รวด
เออ
เก่งเก่งเขาเก่ง
นั่นแหละตรงนี้แหละที่ที่สงสัยแบบ เออถ้าเกิดตรงไหนที่เขาบอกเขาปักธงแล้วเขามั่นใจว่าเขาชนะ หรือว่าคดีความไหนที่อย่างอย่างคดี สี่สิบสี่ สส ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็มั่นใจว่ารอดแน่นอนใช่ค่ะ
อืม ชนะใช่ไหมถ้าถ้ามั่นใจว่ารอดนี่อาจจะตรงกันข้ามได้ เพราะว่าที่ผ่านมาคือรวดเลยไม่ใช่ดีนะ
อืม ใช่ค่ะ
ลบหมดเลย
แพ้หมดเลย ยังไม่เคยชนะเลยนั่นแหละแล้วก็เลยสงสัยว่า
ใช่
เอ๊ะพรรคประชาชนนี่เขาคัดกันยังไงนะ
อืม ก็ต้องก็ต้องรอติดตามนะว่า การรับสมัครสกในครั้งนี้จะมีคนที่มีคดีความ
ค่ะ อืม
กลับมาเป็นตัวแทนของพรรคประชาชนอีกหรือไม่ เพราะว่า
อืม